ราศีธนูดีนะตอนนี้กำลังดีเลยนะราศีธนูเนี่ย
ค่ะ
แต่เพียงแต่ตอนนี้ถ้าคนทำธุรกิจกำลังเจรจาหรือเอกสารสัญญาให้รอแป๊บหนึ่ง
อ่าฮะ
อาจจะมีเอ๊ะทำไมมันไม่จบสักทีมันยังไม่เซ็นสักทีหรือว่าเอ๊ะที่
หน่วงในเรื่องของสัญญา
หรืออาจจะว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่ให้เราเดินหน้าเต็มที่หรือว่ายังไม่เซ็นสักทีอ่ะ
ครับผม
เดี๋ยวมันจะเซ็นแล้วไงปลายเดือนนี้
ครับ
ราศีธนูจะมีการร่วมหุ้นร่วมทุนนะ
อ่า
ดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือน
ค่ะ
แล้วก็ มีดาวพฤหัสอยู่เรือนพันธุ
ครับผม
เขาเรียกจะมีการเรียโนเวทซ่อมแซมบ้านหรือเรียโนเวทซ่อมแซมบริษัทหรือปรับปรุงบริษัทหรือขยายบริษัทดี
ทำเอกสารอยู่ แล้วคนที่ทำงานประจำอยู่แล้วอะไรยังไง
คนได้ตำแหน่งมากขึ้น
อ่า
หรือได้ตำแหน่งเพิ่มขึ้น
ได้งานมากขึ้นไหม
ธรรมดา
นี่
ธนูเนี่ย
ครับผม
ดาวเสาร์มันเป็นเกษตรในเรือนกระดุมพระ
ครับ
เขาเรียกมีการเงินที่มั่นคงขึ้น
ครับ
หรือว่าได้ตำแหน่งมากขึ้น
อืม
เพราะมันเป็นเกษตรเลยนะส่วนประกอบกับราหูเนี่ยแต่มันจะวุ่นวายเกี่ยวกับลูกน้องหรือบริวารแค่นั้นเอง
แล้วความรักอาจารย์ความรักครอบครัว
ความรักเหรอ ที่ผ่านมาเป็นความรักที่ฉาบฉวย ความรักที่ยังไม่ใช่อ่ะยังไม่โดนอ่ะ
ไม่ชัดเจน
ยังไม่ชัดเจนอ่ะ
ค่ะ
แต่เดี๋ยวมันจะชัดเจนมากขึ้น
อ๋อมีหน้าจ๋านะจ๋าของพี่โพเนี่ยเพิ่งแต่งงานเลยราศีธนู
มันจะชัดเจนมากขึ้น
ชัดเจนข้ามเกาะเลย
ชีวิตจะพลิกผันน่ะเอาเงี้ยคนไม่อยากมีลูกจะมีลูก
ดูว่า
เนื่องจากดาวมฤตยูไปเรือนอริไง
อาจารย์หนุ่ยขลังหรือไม่ขลังยังไงนะคะ
พลิกผันไง
ดูว่าแผ่นดูดวงของอาจารย์เนี่ยใครได้รวย
พอให้อย่าประจาน
ใครรวยจาก
อย่าประจาน
ใครรวย ใครรวยจากคลิปนี้นะคะช่วยทำแผ่นดวงให้อาจารย์ใหม่หน่อย
อย่าประจานอย่าประจานอย่าประจาน
ดูนะคะเนี่ยนะคะ
นี่แหละคือราศีธนูราศีธนูเขาเรียกว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นแบบไม่ได้คาดฝันเลยแต่มันอยู่ในเรือนอริไงแล้วมันลากอีกตัวมาจากเรือนครอบครัวไงแล้วมันราหูมันก็ย้ายไปเรือนปุตตะเขาเรียกว่าจะมีลูกหรือจะมีอะไรเกิดขึ้นแบบไม่คาดฝันเขาเรียกว่าครอบครัวจะสมบูรณ์แบบขึ้น
ปุ๊บปั๊บ คนไม่ได้แต่งงานก็อาจจะได้แต่งงานคนแต่งงานไม่อยากมีลูกก็อาจจะมีลูกแต่ทุกอย่างมาด้วยความเหน็ดเหนื่อยแล้วต้องไปไหว้พระอะไรไหมคะ
แต่จะเหนื่อยหน่อยนะเหนื่อยหน่อย ใช่ แต่เหนื่อยหน่อย คือทำใจนิ่งๆ <laughs> เพราะมาความเหนื่อยไม่มีเวลา
ทำใจให้นิ่งสวดมนต์ อ๋อ
ไม่มีเวลา ไม่มีเวลางานก็ดีลูกก็มาถ้าทำได้ก็เอาที่ท่านพอที่จะทำได้
เป็น โอเค พอที่จะทำได้ก็อาจจะใส่บาตรอะไรเงี้ยถ้ามีโอกาส
ใช่ใช่ ก็ใส่บาตรทำบุญตามปกติอะไรเงี้ย
ครับมีเครื่องรางของขลังไหมอาจารย์สำหรับราศีธนู
แค่นั้นเองอย่าไปซีเรียสมาก ไปไหว้พระอุปคุต
พระอุปคุตอยู่ที่ไหนอาจารย์นี่
เชียงใหม่วัดอุปคุต หรือว่าทางเหนือเขาเรียก ตักบาตรเป็งเดือนพุธ
ตักบาตรเป็น
ตักบาตรตอนกลางคืนเพราะว่าเป็นราศีดาวพฤหัสแล้วเดี๋ยวดาวพฤหัสอ่ะเป็นเจ้าเรือนดาวพฤหัสมันจะย้ายไปราศีธาตุน้ำเขาเรียกว่าพระอุปคุตเขาเรียกพระอุปคุตเนี่ยเป็นพระที่เฝ้าน่านน้ำจับพญามารในน่านน้ำ
ค่ะ อืม
เขาเรียกว่าเดี๋ยวคนจะเข้ามาร่วมหุ้นร่วมทุนไงเราไปไหว้หรือไปขอท่านอ่ะมันจะได้ไม่มีมารมาหลอกมาลวงไง ประมาณนี้หรือพระจกบาทก็ได้
อ๋อ อืม
เขาเรียกจกบาทเงี้ยมองเงี้ยก็ได้เขาเรียกเหมือนกันนะอุปคุตเหมือนกันนะแล้วแต่ทางเหนือเขาจะเรียกกันจกบาทที่แหงนดูตะวันให้หยุดตะวันน่ะเขาเรียกหากินไม่รู้จบอ่ะแล้วราศีนี้จะได้เงินก้อนใหญ่นะลาภก้อนใหญ่แต่มาจากการงานนะ
อืม ว้าว โอเค
ไม่ได้มาจากลาภ
โอเค